สวัสดีสมาชิก สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมการปลูกมะละกอของผมนะครับ เป็นมะละกอแขกดำนะครับ อันนี้นะครับเน้นย้ำก่อนนะครับว่า นะครับเราปลูกนะครับลองปลูกตามที่เรียกว่าสวนใหญ่ๆเขาทำนะครับ เพื่อจำหน่ายนะครับ เพื่อเอาผลนะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ผมปลูกไว้ทั้งหมดสามต้นนะครับ ในถุงเพาะถุงดำเดียวกันนะครับ ดูครับจะมีต้นเล็กแล้วก็ต้นใหญ่สองต้นเห็นไหมครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเหตุผลที่เอ่อเราจากการศึกษาเนี่ยอันนี้คือผมปลูกเอาไว้ทานนะครับ ไม่ได้ปลูกเอาไว้แบบเพื่อเชิงพาณิชย์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันเหลือเยอะอะไรค่อยว่ากันนะครับ คือเขาปลูกเอาไว้หลายๆต้นแบบนี้เพื่อให้โตขึ้นนะครับ แล้วพอเขาออกดอก เขาจะคัดเพศจากดอกนะครับ ดูว่าต้นไหนเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะครับ ต้นไหนเป็นดอกตัวเมีย ต้นไหนเป็นดอกตัวผู้นะครับ เขาก็จะคัดเอา เอ่อดอกสมบูรณ์เพศไว้ นะครับ เหตุผลคือดอกตัวผู้นะครับ ไม่ติดผลนะครับ ดอกตัวเมีย ติดดอก แต่ต้องต่อดอก ติดผลแต่ต้องต่อดอก ต้องรอแมลงมาต่อ หรือรอลมพัดมาต่อดอก แต่ต้นสมบูรณ์เพศเนี่ยเขาสามารถออกดอกนะครับ แล้วติดเลย ติดผลทุกผลเลย เพราะว่าเขามีดอก ตัวเมียและดอกตัวผู้อยู่ในดอกเดียวกันนะครับ อันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยนะครับ ที่ที่ทางสวนใหญ่ๆเขาจะคัดเพศไว้ สมมุติเขาปลูกกอเนี้ยสามต้นใช่ไหมครับ แล้วขึ้นมา เป็นต้น ตัวผู้หนึ่ง ตัวเมียหนึ่งสมบูรณ์เพศหนึ่งเขาจะตัดตัวผู้ทิ้งนะครับ ถ้าเขาแยกเพศได้แล้วนะครับ ต้องรอจนฝาต้นใหญ่นะครับ แล้วดอกออกทั้งหมดเราถึงจะแยกเพศได้ว่าต้นไหนเป็นต้นสมบูรณ์เพศนะครับ นะครับ เขาจะตัดต้น ตัวผู้ทิ้ง ตัวเมียทิ้งเขาจะเอาสมบูรณ์เพศไว้ แต่ถ้าเป็นสมบูรณ์เพศทั้งหมดเลย เขาก็จะเลือกต้นที่นะครับ แข็งแรงที่สุด ใหญ่ที่สุด เอาไว้นะครับ แล้วก็จะตัดอีกสองต้นที่เล็กทิ้งไปนะครับ แต่บางท่านที่ปลูกเอาไว้ทานที่ผม ได้พูดคุยนะครับ ได้ศึกษาแชร์ความรู้กันเนี่ย บางสวนบางท่านที่ปลูกเอาไว้ทาน ถ้าเป็นกระเทยเอ่อเป็นสมบูรณ์เพศหมดนะครับ เขาก็จะ เขาก็จะ เอาไว้ก็ได้ หรือจะตัดก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นสวนใหญ่นะครับ อันนี้เน้นย้ำถ้าเป็นสวนใหญ่เขาปลูกเชิงพาณิชย์ เอาลูกเต็มๆเลยเนี่ย ลูกผลแบบเน้นเน้นผลเลยนะครับ เขาจะตัดเอาไว้แค่ต้นเดียวนะครับ ก็อันนี้คือผมก็นะครับศึกษานะครับมาแต่ว่า ส่วนของผมเนี่ยนะครับ วิธีการปลูกของผมนะครับ ผมจะยกตุ้มไว้เห็นไหมครับ ยกตุ้มไว้ ยกตุ้มเป็นโคกไว้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ป้องกันปัญหาเขาเวลาลากเขานะครับ ที่คือต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่ามะละกอเนี่ยเขาไม่ชอบ พื้นที่ที่เวลาเรารดน้ำนะครับ หรือฝนตกเนี่ย ไปน้ำขังๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบนะครับ เขาไม่ค่อยชอบ เพราะฉะนั้นเรายกไว้แบบนี้นะครับ รากเขาเดินดีใช่ไหมครับ ต้นเขาก็จะใหญ่ดีนะครับ แล้วมะละกอเนี่ยเขารากเขาเนี่ยจะหาหากินนะครับ ผิวผิวดินนะครับ ส่วนรากใหญ่เขาก็จะยึดต้นไป แต่รากฝอยรากที่เขาหาอาหารเนี่ยเขาจะยึดบนผิวดินนะครับ อันนี้ที่หญ้าขึ้นอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือผมเนี่ยใช้ขี้ควายนะครับ พอเวลาเราใช้ขี้ควายเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเราก็ต้องคอยถอนเพราะขี้ควายเนี่ยเวลาท่านเขากินหญ้าเข้าไปมันจะมีเมล็ดมีอะไรพอพอเวลาเราเอามาโรยปุ๊บเราลดน้ำเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตามผงขี้ควายนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็สังเกตดูแต่ถ้าเราไม่ใช้ขี้ควายจะไม่ขึ้น แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ถอนได้ หรือถ้าเราไปหมักซะก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ ครับอันนี้ก็ ผมลงได้ไม่นานลงจากถุงดำนะครับ ก็แนะนำนะครับ ถ้าเวลามะละกอต้นเล็กอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับถ้าท่านใดเวลาเรารดน้ำใช้สายยางเนาะเราต้องรดโดนใบเขาอะไรเขาใช่ไหมครับโอกาสที่เขาจะเป็นเชื้อราเนี่ยมันก็เยอะเพราะต้นเขาเล็กถูกไหมครับให้เรานะครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นะครับไม่ได้ต้องไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะครับเนี่ยเปิดฝาเขย่าเขย่าแล้วก็เทลงตามยอดตามใบเลยหรืออีกอย่างหนึ่งใช้ไตรโคโดมานะครับ ใช้ไตรโคโดมายี่สิบห้ากรัมต่อน้ำสิบลิตร นะครับ หรือนะครับเอ่อ ห้ากรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับถ้ามีต้นน้อยต้นน้อยต้นแล้วก็ผสมทีละลิตรก็ได้ใช้ไตรโคโดมาห้ากรัมน้ำหนึ่งลิตรเขย่าแล้วก็แช่ไว้หนึ่งคืนเช้าเราก็เขย่า นะครับแล้วก็นำมานะครับ เอามาราดรดตามใบนี้เลยนะครับก็จะป้องกันโรคใบหยิกใบใบหยิกนั่นแหละครับที่มีสมาชิกคำถามมาเยอะเลยว่าใบหยิก มะละกอใบหยิกไม่โตแล้วตายไปในที่สุดคือใบหยิกเนี่ยมันเกิดจากเชื้อรานะครับส่วนใหญ่มะละกอที่เป็นเบสิกที่ผมปลูกเนี่ยประมาณห้าสิบต้นตอนนี้ ก็จะเป็นแต่เชื้อรานั่นแหละครับเพราะที่ดินที่ผมมาซื้อเนี่ยปลูกทีแรกก็เป็นหมดเลยแล้วผมก็รักษาหายหมดนะครับ ก็จะมาบอกว่ามะละกอส่วนใหญ่จะเป็น เชื้อราจะเกิดจากน้ำค้างนะครับอะไรพวกราน้ำค้างเกิดจากฝนเกิดจากเราลดน้ำใช้สายยางเป็นละอองฝอยโดนน้ำโดนใบเขาบ่อยๆบ่อยๆใบเขาจะหยิก พอใบเขาหยิกปุ๊บเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้ต้นเขาจะหยุดการเจริญเติบโตทันทีนะครับทีนี้มันไม่ได้เป็นใบเดียวมันจะเป็นไปเรื่อยถ้าเราไม่รักษามันจะเป็นทั้งต้นและสุดท้ายสังเคราะห์แสงไม่ได้ต้นเขาตายเลยนะครับ เราต้องรักษาแต่เนิ่นๆหรือนะครับอย่างที่ผมบอกต้นขนาดนี้ผสมไตรโคโดมามาราดรดเอาไว้เลยป้องกันนะครับเวลาเราราดรดต้นไหนเราก็เหลือมานิดหน่อยแล้วก็มาราดรดเขาไว้เขาก็จะไม่เป็นเห็นไหมครับพอใบเขาไม่เป็นนะใบเขาสมบูรณ์ดีต้นเขาจะสมบูรณ์เห็นไหมครับต้นเขาจะใหญ่แข็งแรงแล้วเขาจะโตเร็วมากไม่นานเลยครับติดดอกให้เราให้เราเห็นแล้วนะครับนี่คือผมปลูกมะละกอแขกดำนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือที่เห็นอยู่นี่คือเป็น เอ่อ Red Lady นะครับเนี่ยเห็นไหมครับติดผลแล้วนะเนี่ยครับเนี่ยครับอันนี้ Red Lady นะครับเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะครับเนี่ยผมปลูกเป็นไงครับก็ ไม่ได้มีเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมปลูกแบบ นะครับปลอดสารเคมีนะครับสวนผมตั้งอยู่ชัยนาทนะครับตำบลวังหมันอำเภอวัดสิงห์นะครับ นะครับท่านใดมาเที่ยวได้ถ้าอยู่แถวนี้นะครับ search ได้เลยสวนฝนเป็ดเกษตรปลอดสารนะครับ search Google Map ได้เลยนะครับ มาเที่ยวชมได้พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับศึกษาหาความรู้ได้นะครับเปิดกว้างเปิดรับ นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเอามาแชร์เทคนิคเรื่องการปลูกมะละกอแล้วกันถ้าผมพูดไม่ไม่ครบตรงไหนก็ พี่น้องไม่ยังไม่รู้ตรงไหนก็เอ่อเม้นนะครับคอมเมนต์สอบถามข้อมูลได้เดี๋ยวผมตอบได้ผมตอบให้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบแล้วกันเพราะบางครั้งผมพูดบางทีผมก็พูดไม่หมดบางทีก็ลืมนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะพัฒนาช่องนะครับไปเรื่อยๆ ผมจะพัฒนาจากการศึกษาจริงนะครับจากการศึกษาและทดลองปลูกจริงได้ผลดีได้ผลไม่ดีหรือไม่ดีอย่างไรผมจะนำเสนอบอกข้อมูลที่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้พี่น้องได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ลองทำดูได้นะครับ อนาคตต่อไปนะครับผมก็จะศึกษาเรื่องดินนะครับพวกเพาะ ผัก ทั้งหมดนะครับแล้วลองปลูกดูดีไม่ดีผมนำเสนอต่อไปนะครับพอเวลาถ้าเรามันได้ผลดียังไงก็จะนำเสนอพี่น้องให้มีประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ